ดูดวงชาวราศีธนู เทพให้รวย ชะตาเงินล้าน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร เรามาดูกันครับ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง ปัญหาตึงเครียด เทพให้รวย แต่มีเรื่องให้แก้นะ ไม่มีอะไรเข้ามาง่ายๆ จัดแจงตามแบบแผน และท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ โชคชะตาท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปสนใจ เพราะว่าอยู่ดีๆก็จะมีข่าวดี ธุรกิจการงานทุ่งข้าวเหลืองอลาม เลิกสวนไร่นาของท่าน จะออกดอกออกผลดีมากเป็นพิเศษ จะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา และดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ผู้คนมากมายยินดีปรีดากับท่าน ใครบางคนจะคอยประจบประแจง ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ถือว่าเป็นข่าวดี การประจบประแจงนั้นก็ถือว่าดวงชะตาท่านเปิด ถึงจะมีคนประจบ ไม่เปิดจะไปจะมีใครประจบได้อย่างไร โชคชะตาจะได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก อึดอัดกับปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะทำให้ท่านสับสนงงงวยแต่สู้ขาดใจ เอาอย่างกันแน่จะเป็นอย่างไรหรือ จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ปกปิดซ่อนเร้นเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ให้ขอพรจากทวยเทพ องค์เทพจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระไหว้เจ้าหนุนนำดวงชะตาขอพรทางด้านเรื่องความรัก ความรักกล้าได้กล้าเสียปรับปรุงให้เด็ดขาด ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร แก้ไขในดวงชะตาแล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้เห็น อะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เคยเห็นมาก่อน ในโชคชะตามีปีศาจหมู่มารศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีมีไหมมี แต่โชคชะตามันโดดเด่นให้ทำยังไงท่านไม่อยากรวยเหรอ ครับอยากจะอยู่ให้เขาดูถูกหรือว่าจะอยู่ให้เขาอิจฉา โชคชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะได้ถ้วยทองได้มีโอกาสความแช่มชื่น ได้ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จัดแจงตามแบบแผน โชคชะตาของท่านจะได้เลื่อน ลื่นเริงสังสรรค์ จะทำอะไรจะมีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวข่าวการท่องเที่ยว จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องความรัก วงล้อแห่งวัฏจักรจะทำให้ชะตาชีวิตของท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตแข็งแกร่ง อำนาจบารมีวาสนา องค์เทพประทานพรให้ท่าน แต่ท่านก็อย่าลืมแผ่บุญแผ่ส่วนกุศลให้แก่องค์เทพ องค์เทพจะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดาบสองไฟเกิดขึ้นในโชคชะตา แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาแสงสว่างบังเกิด ในหัวคิดจะเลิกเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ระแวดระวังมุ่งตรงไปข้างหน้า หลบหลีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุน เศรษฐีถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สิ่งต่างๆสิ่งที่น่ากลัวเข้ามาซ่อนเร้นหลบหลีกแก้ไขปัญหาต่างๆและชะตาชีวิตของท่านจะดีเอง ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาสู่ครอบครัว จะจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ท่านจะเป็นผู้ให้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เท่านั้น อย่าเป็นผู้รับ การเป็นผู้รับถือว่าโชคชะตายังด้อยกว่า เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ให้ครับ ให้ทานศีลภาวนาจงเป็นผู้ให้ แสงสว่างมาเกิด The Sun เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านธงชัยได้ปักลงมาแล้ว ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ มีดดาบเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตกตำแหน่งยาจก มันมีเรื่องให้แก้ มันมีเรื่องเปลี่ยนแปลแปรผัน จัดแจงตามแบบแผน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ส่องแสงสว่างปู่ฤาษีมองหนทางให้แก่ท่านแล้ว ท่านควรที่ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าดาบ มีดดาบตั้งขึ้น ดาบสองคมเกิดขึ้น จับด้านไหนก็เจ็บ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงในปีนี้ ปีนี้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่น แต่ใครบางคนใช้เล่ห์เหลี่ยม ปัญหาต่างๆท่านจะต้องอดทนอดกลั้น ยืนหยัดต่อสู้ อย่าแสดงความรู้สึกให้เขารู้ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตารู้สึกเด็ดเดี่ยวห้าวหาญรู้สึกอะไรบางอย่างเข้ามาสนับสนุนค้ำชู ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้สวยมาก ฟ้าผ่าลงกลางบ้านก็ทำอะไรโชคชะตาท่านไม่ได้เพราะเทพดา สนับสนุนค้ำชูอยู่ ปิดหูปิดตามีดดาบล้อมรอบ หลบหลีกซ่อนเร้นปกปิดยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จัดแจงกล้าได้กล้าเสียม้าพยองเกิดขึ้น ปราบศัตรูหมู่มาร คนคิดร้ายจะแพ้พ่าย แต่ว่าในโชคชะตาของท่านก็ยังต้องริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะมารอช้าไม่ได้หรือว่าจะทำอะไรเดิมๆตลอดเวลาไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป การริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยจะมีความประสบความสำเร็จแต่อึดอัดในเริ่มต้น ไม่มีอะไรหรอกครับที่ชีวิตจะง่ายไปหมด อย่าหาไม่มีแต่ว่าบางคนก็ไม่แน่ โชคชะตาเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประหัตประหารตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เจริญรุ่งเรืองจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาอาจจะไม่สบายใจถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะเจ้ากรรมนายเวรกำลังลุมเล้า แต่ท่านอดทนองค์เทพให้ท่านรวย ก็ต้องชิงไหวชิงพริบก็เข้ามาสิครับอย่าไปกลัว ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อย่าไปเห็นใจคนอื่น ไม่ใช่ไม่ให้ท่านไม่เห็นใจคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นศัตรูคนคิดร้ายเขาไม่มีคำว่าเมตตาท่านหรอก เขาเยือกเย็นกับท่านท่านทำยังไงทำดีก็ไม่ได้ดี ทำร้ายกลับชอบใจถูกใจสะใจเหยียบย่ำในช้ำดวงชะตาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นโชคชะตาตกตำแหน่งริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ติดทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับสวัสดีครับ